สวัสดีครับ คนขอหวยมาแล้วครับ วันนี้ก็จะมาบอกหวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างกันหลายงวดไปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยกลับมานะครับ ก็มีหวยมาฝากกันนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วันหน้าเจอกันใหม่ครับ แต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ